การบอกรักใครสักคนหรืออะไรสักอย่างไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าเพราะอะไรที่ทำให้เด็กๆเหล่านี้บอกรักออกมาได้แล้วเป็นการบอกกับสัตว์มากมายเหล่านี้ซะด้วยเราจะรู้คำตอบนี้กันใน
หนูรักสัตว์
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ถ้าลองทายกันเล่นๆดูสิว่าน้องเกิ้ลหนูน้อยที่สนใจอยากรู้อยากเห็นไปหมดว่าสัตว์ชนิดต่างๆมันน่าสนใจยังไงแล้วก็ตั้งใจในการทำความรู้จักกับพวกสัตว์เหล่านั้นอย่างเต็มที่ ดูจากท่าเดินที่เห็นอยู่นี้น่าจะเกี่ยวกับสัตว์ชนิดไหนไม่ยากไม่ยากมันคือ
ไม่ตายทำไม ไปดูนกแก้ว Eclectus ค่ะ
อ้าวซะงั้นแล้วนกแก้วเดินแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะนี่มันเพนกวิน
แต่ที่อยากเจอวันนี้คือนกแก้ว Eclectus มันเป็นยังไงอะ
มันเป็นนกแก้วอะค่ะ มันพูดเหมือนคนได้อะค่ะ
เท่ากับว่าวันนี้เกิ้ลอยากรู้จักกับนกแก้ว Eclectus และดูว่าเขาจะพูดกับเกิ้ลไหมโดยที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเพนกวินที่เดินมาตั้งแต่ต้นเลยเฮ้ย
ไหนเนี่ย นั่นไง นกแก้ว
ดีใจอะไรขนาดนั้นดีนะที่มีพี่แกนนักวิชาการที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับนกแก้ว
ชื่ออะไร
Eclectus อยู่ด้วยไม่งั้นมีสิทธิ์ว่า
ชื่ออะไร
นกแก้วตกใจเพราะเสียงนกเกิ้ลแน่ๆดูสิเหมือนพี่แกนปลอบนกอยู่เหมือนกันนะส่วนเกิ้ลน่ะดูอยากรู้อยากเห็นและดีใจที่ได้เจอจนได้
แก้วกินข้าวยัง เขาจะกัดหนูไหมคะ แล้วเขาขยับมาทำไมอะ
ถามซะเยอะพี่แกยังไม่ทันตอบเลย
แก้วจ๋า
พอนกร้องเกิ้ลก็ร้องกรี๊ดซะชุลมุนกันแบบนี้สักพักค่อยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาบ้าง
แก้วแก้วจ๋า แล้วเขาอยู่กันที่ไหนอะคะความจริง
พี่คำลืมนะ ถ้าบ้านจริงๆเขาอยู่ นะบอร์เนียว
แปลว่าอะไรอะคะ
อ่าเออนั่นน่ะสิเนาะอันนี้เป็นเกาะ เป็นเกาะคุณรู้จักเกาะใหญ่ๆไหม อยู่อินโดนีเซีย
แล้วมันไกลปะคะ
ไกลมาก
แล้วมันอยู่ลึกหรือว่าไง
อยู่ข้างล่างอยู่ใต้ประเทศเราเลย
ความจริง งั้นก็ขุดดินสิคะ ต้องขุดดินเพื่อเอานกแก้วขึ้นมาไง
อ้าว เออจริงเนาะ
เข้าใจไปได้ว่าทางใต้ลงไป ลงไปคืออยู่ใต้ดินเกิ้ลเข้าใจแบบเนี้ย
อืม งั้นเราก็ต้องขุด ดินขุดเพราะเขาฝังนกแก้วไว้ใน
เราคงต้องช่วยคุณแกนอธิบายหน่อยดีกว่า
ไม่น่านะ
เดี๋ยวจะพากันเข้าใจตามเกิ้ลไปหมดว่า
อ้าวเราบอกอยู่ใต้
ที่ถูกต้องเนี่ยคืออย่างนี้
โลกเราอ่ะ มันก็ต้องขุดสิคะ
นกแก้ว Eclectus นะ เป็นนกที่มีถิ่นกำเนิดแถบอินโดนีเซีย นิวกินี รวมถึงบางส่วนของออสเตรเลียด้วย และก็อย่างที่เห็นพวกเขามีสีสันที่สวยงามฉลาดเลียนเสียงต่างๆได้เก่งด้วยบวกกับเลี้ยงง่ายคนก็เลยนิยมเอาไปเลี้ยงกันยังไงล่ะเกิน
แล้วทำไมเขาไม่พูดอะคะ ทำไมหนูกรี๊ดมันไม่กรี๊ดตามหนูอะ
แทนที่จะสอนพูดกลับไปสอนกรีดแล้วจะตอบได้ไหมเนี่ยว่าทำไมไม่กรีด
ปกติ แก้วแก้วจ๋า
อ้อสอนพูดกับเขาก็เป็นเหมือนกัน
จ๋า ลูกตาเขาสวยจังเลยอะค่ะ
สีแดง
ทำไมมันต้องเป็นสีแดงๆตรงขอบตา
เป็นลักษณะเฉพาะของเขา
ทำไมเราไม่มีกับพี่ไม่มีแล้วทำไมนกแก้วมี
ตัวผู้กับตัวเมียต่างกันตรงที่ตานี่แหละเกิ้ลคือตัวผู้เนี่ยจะมีตาสีแดงสดใสแบบเต็มเต็มลูกตากันไปเลยนะส่วนตัวเมียจะเห็นตาสีขาวคล้ายกับตาของคนเราเหมือนกันอะนะและนอกจากลักษณะของตาอย่างที่เห็นแล้วสีสันก็จะเป็นการบอกเพศของนกชนิดนี้ได้อีกด้วยสำหรับนกแก้ว Eclectus ตัวผู้จะมีสีเขียวไปทั้งตัวเลยส่วนตัวเมียก็จะมีสีแดงและม่วงแบบนี้ไง
อะไรนะ
<laughs> ทำไมเขาเข้าหาเจิ้นอ่ะรู้ป่ะ เขาจะเล่นไงเขาเล่นไม่เล่นกับเขาอ่ะ
ขนมควายโดนจิกอะ
นั่น นกเดินเข้ามาใกล้เกิ้ลตลอดเลย ตกลงกลัวโดนจิกไหนว่าอยากจะเจอไม่ใช่เหรอ
น้องเกิ้ลกลัวทำไมพี่ไม่กลัว
อ้วนจ๋า แก้วจ๋า
ตกใจเลยได้ยินนกพูดอะเกิ้ล
ไม่นะ ไม่เหรอ แก้วกินข้าว
เป็นไงพูดใหญ่เลยคราวเนี้ยแต่ฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะว่าพูดอะไรอ่ะ
ฮะ อะไรนะพูดใหม่สิ
ไม่ยอมพูดด้วยครับ
ตอนนี้เขายังมีกันอยู่อีกเยอะปะคะ หนูว่ามีอีกเยอะนะคะ เพราะดินมันกว้างอะค่ะ ขุดทั่วๆ มันจะได้ออกมาเยอะๆไงคะ
ช่างเป็นเด็กที่มีจิตใจงดงามจริงๆ ได้เจอตัวเป็นๆของนกแก้ว Eclectus แบบนี้แล้ว เกิ้ลก็ยังอดไม่ได้ที่จะถามถึงทุกสุขความเป็นอยู่ของพวกเขาอะนะ แล้วจะว่าไปคงไม่มีคำตอบไหนดีไปกว่าที่พี่แกนตอบเกิ้ลให้ได้ยินกัน
จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้มีคนเอาไปเลี้ยงเยอะนะครับคิดว่าน่าจะให้เขาอยู่บ้านเขาดีกว่าเนาะ ถ้าเขาอยู่บ้านเขาได้จะดีกว่า